ชาวเน็ตจับโป๊ะแพรวพราวแสงทองเปย์ทุกอย่างให้น้องซันจริงหรือไม่ค่ะมื้อนี้สาวกุ๊กเขมราฐจะมาอัปเดตข่าวสารให้พี่น้องฟังค่ะพี่น้องก่อนหน้านั้นน้องซันได้บินตามแพรวพราวไปที่ฝรั่งเศสที่ปารีสเนาะก่อนถึงวันเกิดแพรวพราวนะคะพี่น้องเป็นการเซอร์ไพรส์หรือเป็นการเตรียมกันมากันแน่เออชาวเน็ตก็เลยวิจารณ์สนั่นว่าแพรวพราวเปย์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตั๋วเครื่องบินเออบินตามให้บินตามไปเตรียมทุกอย่างเตรียมวีซ่าอะไรทุกอย่างแล้วล่าสุดแฟนคลับก็มาจับผิดเรื่องที่ว่าน้องซันไม่ได้ไปคอนเสิร์ตที่อังกฤษอีกจากที่แพรวพราวไปทัวร์คอนเสิร์ตเนาะที่อังกฤษนะคะก็มีบรรยากาศนี่แพรวพราวก็ได้ลงรูปบรรยากาศ วันนั้นก็มีสองงานนะคะสำหรับแพรวพราวแสงทองกับน้องวินเนอร์แล้วชาวเน็ตก็เลยสงสัยว่าทำไมน้องซันไม่ได้ไปที่อังกฤษด้วยเพราะอะไรและผู้จัดคนสนิทของแพรวพราวแสงทองก็ได้ออกมาพูดแล้วถึงเรื่องนี้ว่าทำไมน้องซันไม่ได้ไปกับแพรวพราวคะไปฟังกันเลยค่ะ ทำไมน้องซันไม่ได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตกับแพรวพราวที่อังกฤษเดี๋ยวเราไปฟังจากปากคนสนิทของแพรวพราวแสงทองกันดีกว่าค่ะ
ตอนนี้ก็ค่อนข้างเข้ามา กันเยอะแล้วนะคะ บอสเอจะมาชี้แจงนะคะเรื่องว่าทำไมหลายๆคนนะคะ ถามว่าทำไมน้องซันไม่ได้มาไม่ได้ไปงานที่อังกฤษนะคะ จริงๆบอสเอขอเท้าความเริ่มต้นกันก่อนนะคะว่า ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะปีที่แล้วนะคะทุกคนจำได้ว่าบอสเอพาแพรวพราวไป on tour นะคะรอบนั้นครับผมลูก อะไรนะลูก เดี๋ยวพ่อมาลูก บอสเอปีที่แล้วบอสเอเริ่มต้นพาน้องแพรวไป on tour นะคะที่อ่ายุโรปนะคะ อ่าตอนนั้นเราไปนะคะมีแพรวพราวกับครูเตอร์มีบอสเอแล้วก็ อ่าบอสบอยนะคะไปด้วยกันนะคะไปด้วยกันทั้งหมดสี่คนนะคะ หลังจากงานรอบแรกที่เราไปปีที่แล้วกลับมานะคะผู้จัดหลายๆเจ้าก็จ้างเราต่อแล้วก็ อ่าเราวางแผนกันว่าปีนี้เราจะไป on tour อีกรอบหนึ่งนะคะซึ่งก่อนที่เราวางแผนกันเราก็เลยนั่งคุยกันว่า อ่าปีที่แล้วเรามีแพรวพราวไปคนเดียวในการขึ้นเวที รอบเนี้ยเราก็เลยวางแผนว่าปีนี้เราอยากมีศิลปินผู้ชายนะคะ ศิลปินผู้ชายไป on tour กับน้องแพรวด้วยสำหรับปีนี้นะคะ อ่าตอนแรกนะคะที่เราวางแผนกันนะคะว่าศิลปินที่เราอยากจะพาไป on tour กับน้องแพรวก็คือตอนแรกเราก็วางแผนกันว่าเป็นพี่เด่นนะคะพี่เด่นชัยวงสามารถนะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะเราก็มีการทาบทามติดต่องานพี่เด่นไปนะคะ แต่ด้วยความที่มันมีอะไรหลายๆอย่างนะคะอ่าแล้วก็พี่พี่เด่นก็มีค่ายด้วยมี มีสังกัดด้วยนะคะในเรื่องของการ ไปงาน on tour มันก็เลยยากนิดนึงนะคะเราก็เลยเปลี่ยนแผน นะคะเปลี่ยนแผนกันว่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เปลี่ยนแผนกันว่าจากอ่าถ้าไม่ได้พี่เด่นไปแล้วเราจะเอาใครไปช่วยแพรวดีเพราะว่ามันต้องมีผู้หญิงผู้ชายนะคะเป็นนักร้อง อ่าแพรวเป็นผู้หญิงแล้วก็มีนักร้องชายไปช่วยแพรวอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับรอบนี้นะคะ เราก็เลย อ่าเออเราก็มาคิดกันว่าเราจะเอาใครไปดีนะนะคะซึ่งพอ เรามานั่งวางแผนกันนะคะ เราก็มาเลือกกันว่าในวงเราจะเอาใครไปดีนะคะ แล้วพอเรามานั่งคุยกันดูกันกับพี่ไก่ว่าเออเราจะเอาใครไปแล้วก็สรุปตกออกมาที่น้องวินเนอร์นะคะซึ่งตอนนั้นนะคะที่เราเลือกน้องวินเนอร์ไป น้องแพรวกับน้องซันยังไม่ได้เป็นแฟนและยังไม่ได้คบกันนะคะอันนี้อันนี้ชี้แจงให้ฟังก่อนในมุมของเราที่เป็นผู้จัดที่พาแพรวพราวไป on tour เมืองนอกนะคะ พอเราเลือกวินเนอร์ อ่ามา on tour อ่าเมืองนอกกับเรานะคะก็สรุปว่าตกเป็นแพรวพราวกับวินเนอร์ซึ่งตอนนั้นแพรวยังไม่ได้เป็นแฟนกับซันแล้วก็ อ่ายังไม่ได้เปิดตัวว่าคบกันแล้วตอนนั้นซันก็ยังไม่ได้เข้ามานะคะเราก็เลยเป็นเลือกแพรวกับวินเนอร์ไปในการ on tour ครั้งนี้นะคะ หลังจากนั้นเวลาผ่านไปนะคะเขาแพรวเขาก็เริ่มมีซันเข้ามาเป็นแฟนเนาะหลายๆคนก็บอกว่า บอสเอคะทำไมไม่เอาซันไปด้วย ซึ่ง ตอนตอนที่เราตกลงกันเราเป็น แพรวกับวินเนอร์ไปตั้งแต่ตอนแรกเราไม่สามารถยกเลิก น้องวินเนอร์ได้เพราะว่าเรา บอกน้องแล้วว่าเราจะพาน้องมานะคะเราก็เลยต้อง เป็นแพรวพราวกับวินเนอร์นะคะก็เลยไม่ได้เป็นว่าเป็นทำไมต้องเป็นแพรวพราวซันตั้งแต่ตอนแรกนะคะอันนี้รบกวน เอฟ ซี เข้าใจเรานิดนึงนะคะเพราะว่า อ่าซันเข้ามาที่หลังก่อนที่เราจะตกลงเลือกคนที่จะไป on tour กับแพรวนะคะเราเลือกวินเนอร์ไปแล้วเราไม่สามารถยกเลิกน้องได้นะคะ มันก็เลยเป็นว่าทำไมต้องเป็นแพรวแล้วก็วินเนอร์มันตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ แต่หลังจากนั้นมามันก็มีประเด็นมาเรื่อยๆว่า อ่าทำไมไม่เป็นแพรวซันซึ่งก็เลยมาชี้แจงให้เข้าใจว่ามันเป็นแพรววินเนอร์มาตั้งแต่แรกเราไม่สามารถยกเลิกงานน้องได้นะคะเราก็เลยต้องเป็นแพรวซันนะคะแพรวแพรววินเนอร์นะคะ แล้วพอใกล้ถึงวันที่จะเดินทางนะคะเราก็มีทำการทำวีซ่ากันทุกอย่างบอสเอการันตีว่าบอสเอเป็นคน ทำ วีซ่าให้แค่วินเนอร์ แพรวคูเตอร์ เท่านั้นนะคะ การยื่นวินเนอร์รอบการยื่นวีซ่าครั้งนี้บอสเอยื่นให้แค่สามคนก็คือ มีวินเนอร์มีพี่แพรวพราวแล้วก็มีคูเตอร์เท่านั้นบอสเอยื่นให้แค่สามคนนะคะ บอสเอไม่ได้วางแผนว่า ให้ซันมานะคะอันนี้อธิบายเข้าใจก่อน แต่ ว่าทำไมน้องซันถึงได้มาด้วย บอสเอก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าน้องซันอยากมาเที่ยวกับน้องแพรวนะคะอันนี้อธิบายให้เข้าใจหลายคนหาว่าเรา อุบอิบดราม่ารู้อยู่แล้วทำไมไม่บอกว่าใครมาบ้างจะมากักทำไม จริงๆบอสเอไม่ได้กักแต่บอสเอก็ไม่ทราบว่าบอสเอเพิ่งมาทราบก่อนที่น้องจะมาเพราะว่าแพรวแจ้งว่า อ่าพี่เอพอดีน้องซันเขาจะมาเที่ยวด้วยนะคะ เราก็โอเค welcome ยินดีต้อนรับพี่ไก่บอกเออมาเลยแพรวเธอยังไงเดี๋ยวพอดีแหละเดี๋ยวจัดงานวันเกิดที่บ้านเดี๋ยวฉันฉลองวันเกิดให้เธอ เพราะว่ารอบเนี้ยคือแพรวเขาไปหลายวันซันเขาก็อยากไป ไปเที่ยวด้วยนะคะก็ไม่แปลกกับการที่คนเราเป็นแฟนกันก็อยากจะมาเที่ยวด้วยกันเพราะว่าก็อยากมี moment ดีๆต่างประเทศด้วยกันนะคะ นะคะก็เลย เขาก็เลยมาด้วยกัน นะคะซึ่งบอสเอไม่ได้เป็นคนทำวีซ่าให้ น้องซันนะคะ กรุณา เอฟ ซี ทุกคนค่ะเข้าใจหน่อยนะคะ บอสเอไม่ได้ทำวีซ่าให้นะ ใช่จริงๆอยากให้เข้าใจว่า เหตุการณ์มันเป็นมายังไงไม่ใช่ว่าเรากีดกันไม่ใช่ว่าเราไม่อยากพามาไม่ใช่ว่า ทำไมไม่ไปหรืออย่างเงี้ยเพราะว่าการยื่นงานอังกฤษนะคะการยื่นวีซ่าอังกฤษมันค่อนข้างใช้เวลาแล้วก็ยากนิดนึงนะคะในการขอวีซ่าไปทำงาน ซึ่งทุกคนอาจจะเข้าใจนะคะว่าโอเคสำหรับคนการขอวีซ่ามันขอยากมันไม่ใช่ไปกันง่ายๆเนาะถูกต้องไหมคะ งานเนี้ยที่อังกฤษก็เลยทำไมไม่มี อ่าน้องซันไปด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ขอวีซ่าอังกฤษให้น้องนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าน้องจะไป บอสเอเพิ่งมารู้ว่าน้องจะไปเที่ยวกับแพรว นะคะเราก็เลยเป็นการยื่นวีซ่าให้วินเนอร์กับอ่าน้องแพรวไปกันสองคนเพราะว่า ขนาดคูเตอร์ไม่ได้ไปเพราะว่าขอวีซ่าทำงานอังกฤษยากมากค่ะ จริงๆไม่ได้ของง่ายๆแล้วก็ค่าวีซ่าก็ค่อนข้างแพงมากเหมือนกันนะคะมันหลายๆอย่างค่ะ เอฟ ซี คือไม่ใช่ว่าเราอยากจะให้ใครไปก็ไปได้ทุกอย่างมันมีเหตุผลแล้วก็มี มี เขาเรียกว่าอะไรนะมีขั้นตอนในการยื่นนะคะ ก็เลยขอให้ทุกคนเข้าใจบอสเอกับพี่ไก่หน่อยนะคะว่าไม่ใช่ไม่พาน้องไปนะคะแต่ว่าเรื่องราวมันเป็นมาแบบนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจแล้วก็อุดหนุนกลุ่มของเรานะคะ จริงๆถ้าเรารู้แต่แรกแล้วเรา รู้ว่าแพรวซันมาตั้งแต่แรก การทำงานมันอาจจะ วางแผนกันได้ดีกว่านี้แต่ด้วยความที่เราไม่ได้รู้นะคะว่าน้องจะไปน้องเพิ่งมารู้ทีหลังนะคะซึ่งวีซ่าอังกฤษไม่มีทางยื่นแล้วผ่าน
ว่าว่าไหน
เพราะว่า มันไม่ทันนะคะ
มันจะบาดมือลูก
ใช่ค่ะ การทำวีซ่าคือวีซ่ายุโรปนะคะ ก็จะมีเฉพาะประเทศที่อยู่ฝั่งยุโรปเท่านั้นที่สามารถเข้าได้นะคะ ซึ่งตอนนี้น้องซันก็รออยู่บ้านพี่ไก่นะคะ พวกเรา welcome น้องนะคะ แล้วก็ดีใจที่น้องจะไป ก็บอกกับแพรว่าแพรโอดีใจมากที่แบบเออซันจะมา แล้วก็ดูแล take care เต็มที่นะคะ เราในฐานะที่ผู้จัดเราก็ อ่า น้องซันก็เป็น guest ถูกไหมคะ อ่าพี่พี่เบียร์พี่เนมที่ไปด้วย ก็เป็น guest ของน้องแพรวแล้วก็ยินดีต้อนรับ พี่ไก่ก็หาที่พักหาบ้านหาอะไรให้พัก ทุกคนก็ดูแลกันอย่างดีมากนะคะ จริงๆไม่อยากให้เอาไปดราม่ามองว่าเราไม่ได้พาไป จริง ๆ ไม่ใช่นะคะ เอฟ ซี ขาที่เราไม่พาไปเพราะมันเป็นแบบนี้ค่ะ อ่ารบกวนเข้าใจนิดนึง จริงค่ะ วีซ่าอังกฤษขอยากค่ะ หลาย ๆ คนขอก็ไม่ผ่านก็มีนะคะ อ่ามีการยกเลิกงานกันไปหลายงาน เพราะว่าวีซ่าอังกฤษไม่ได้ก็มีนะคะ แต่เราโชคดีที่วีซ่าเราผ่านแล้วเราก็ได้ไปแสดงนะคะ แล้วผู้จัดที่อังกฤษก็ดีใจมากกับการ welcome ต้อนรับน้องแพรวมากกับการไปครั้งนี้นะคะ อย่างที่บอกละค่ะมันมีคนรักก็มีคนเกลียดนะคะ แต่ว่าเราก็เข้าใจว่าแฟนคลับทุกคนอ่ะ ก็มีศิลปินที่ตัวเองชื่นชมนะคะ แต่ว่าคนก็ไปดูงานน้องเยอะมากเหมือนกันนะคะ อ่ะแล้วก็ มีอีกหนึ่งประเด็นดราม่าที่หลาย ๆ คนมองว่า อ่าน้องซันนะคะ ไปยุโรปครั้งนี้ น้องแพรว support ทุกอย่างให้แฟนไปหา มันก็ไม่แปลกถูกไหมคะ กับการที่เราเป็นแฟนกัน แล้วเราอยากให้แฟนเรามาเที่ยวด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ แพรวพราวเป็นคนถือเงินให้ซันนะคะ ทุกครั้งในการทำงาน แพรวจะเป็นคนเก็บเงินให้ซันนะคะ แพรวเขาก็ต้องเป็นคนจ่ายให้อยู่แล้วถูกไหมคะ <laughs> ก็อย่าไปดราม่าเลยค่ะว่าแบบเออพาพาแฟนไปออกเงินให้ หรืออะไรใด ๆ ก็ตาม คนเราเป็นแฟนกันอะเอาคิดดูว่าตัวเราอะมีแฟนอะเราอยากไปเราไปทำงานต่างประเทศนานๆเราอยากให้แฟนเราไปด้วยอะ ก็ไม่แปลกก็บอสเอถ้าเป็นบอสเอเอก็จ่ายให้ก็ได้ ถ้าเราสามารถจ่ายได้นะคะ แต่นี่น้องซันอะ เขาทำงานแล้วน้องแพรเป็นคนเก็บเงิน น้องแพรก็ต้องจ่ายให้เขาอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ <laughs> ทุกคนค่ะ ใช่ค่ะ คืออยากให้ทุกคนเข้าใจไม่อยากให้ไปดราม่ากันนะคะ เหมือนบอสเอบอสบอยเนี่ยบอสบอยเนี่ย คือ เขาก็เป็นสามี ซึ่งจริงๆบอสบอยก็ไม่ได้หาเงินเก่งหรืออะไรใด ๆ แต่บอสเอก็ เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะเราก็ จ่ายให้ทุกอย่างก็ไม่เห็นเป็นไร <laughs> ใช่ไหมคะ เพราะว่าแพรวเขาเก็บเงินให้ซันนะคะ ใช่ เก็บทุกอย่างค่ะ ทุกงานครับ เก่งมากลูก เก็บทุกอย่างนะคะ เอฟ ซี เข้าใจไม่ต้องดราม่าอย่าไปคิดมองว่าซันเขามาเกาะแพรว การเกาะคือคนที่มาอยู่เฉยๆไม่ทำงาน อยู่บ้านเฉยๆรอเกาะขอเงินแบมือขอเงินอันนี้คือเกาะ แต่เขาช่วยกันทำงาน เก็บเงินค่ะ เป็นเงินเขาทำงานด้วยกัน เขาช่วยกันทำงานนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เข้าใจมันไม่ใช่การเกาะ นะคะ ถ้าเกาะคือการอยู่บ้านเฉยๆไม่ทำอะไรแบมือของเงินอันนี้คือเกาะแต่นี่เขาก็ช่วยกันทำงานช่วยกันไลฟ์สดขายของไปคอนเสิร์ตด้วยกันทำงานด้วยกันหลายๆอย่าง
ไม่
ถูกไหมคะเออมันจะ
จะเลิกเหรอ
คือมันจะมาเรียกว่าเกาะไม่ได้ละค่ะถ้าคือเขาทำงานด้วยกันเขาก็เก็บเงินด้วยกันก็ไม่แปลกบางบ้านก็เก็บเงินด้วยกันกระเป๋าเดียวกันเก็บเงินมารวมกัน
ดี
คือการจ่ายให้กันเปย์ให้กันไม่เห็นเป็นไรเลยไม่ซีเรียสถูกไหมคะเอออย่าไปคิดอะไรมากค่ะ เอฟ ซี ค่ะเงินเขา <laughs> บอสเอยังเปย์ให้บอสบอยเลยเพราะเขาเป็นสามีบอสเอ <laughs> เขาทำงานแค่ขับรถดูแลครอบครัวแค่นี้มีความสุขแล้วค่ะอย่าไปคิดอะไรมาก น้องซันเขาทำงานค่ะเขาขึ้นคอนเสิร์ตเขาไลฟ์ขายของเขาไม่ได้นั่งแบมือของเงินน้องแพรวนะคะ ไม่แปลกกับการที่เขาจะ support กันทำไมอ่ะเป็นแฟนกันอ่ะไม่เห็นต้องมานั่งแคร์เลยถ้าเขาจ่ายได้ แต่คนอื่นที่เดือดร้อนอ่ะคือคนที่แบบไม่เข้าใจเขาไปเดือดร้อนแทนเขาทำไมไปด่าเขาว่าเขาเพื่ออะไร <laughs> บางทีมันก็มี moment ที่บอกอะไรกันนักหนาบางทีก็เข้าใจหน่อยเนาะเออ
นะ ขนมปังช็อกโกแลตเหรอหรือว่า โอ้โหเข้าไปหาแม่
เราพูดถึงความเป็นจริงค่ะเราไม่ได้
เช็ดมือก่อนเช็ดมือ
โลกสวย จริงๆ
โอ้พอหรือยัง
เขาทำงานด้วยกันเก็บเงินกระเป๋าเดียวกันซื้อที่ซื้อทางด้วยกันก็เรื่องของเขาเงินเขา จริงค่ะ บางคนก็เอาเขาไปเขียนด่าอะไรมาเกาะมาอะไรเงี้ย แล้วหลายหลายอย่างเหมือนกันเหมือนหลายเพจบางทีไปขุดอดีตน้องมาถามหน่อยค่ะคนเราแม่งไม่มีอดีตหรอ ทุกคนแม่งมีอดีตหมดค่ะใครจะไม่มี บางคนมีผัวมาเป็นสิบคนเลยยังมีเลยอ่ะอ่ะถูกปะ อันนี้แพรวพราวก็จะมีแฟนมาก่อนไม่เห็นเป็นไรเลยก่อนที่จะมาเจอซันเขาก็ มีแฟนปกติธรรมดาทั่วไป จะไปขุดมาเพื่ออะไรอดีตอ่ะอืมอดีตก็คืออดีตมันผ่านมาแล้ว ทุกคนก็มีสิทธิ์มีอดีตได้เหมือนกันต่อให้อดีตที่มันดีหรือไม่ดีก็คืออดีตอะค่ะ ขุดมาเพื่ออะไร ไม่รักไม่ support กันก็ไม่เป็นไรค่ะแต่ไม่อย่าเขียนด่ากันแค่นั้นเองเนาะ คือบางทีมันก็ดราม่าเกินไปบางที ทุกเรื่องเป็นประเด็นหมดไม่รู้จะเป็นประเด็นเรื่องอะไรกันมากมาย พยายามขอขึ้นมาบอกดิพี่น้อง เพราะบอสเอพาแพลวมา on tour กระแส หนักมาก ทุกอย่าง ไม่จ่ายค่าตัว มีเพจแล้วพี่ไก่ไปแขวนผู้จัดทุกคนโดนแขวนโดนด่าหมดเพื่ออะไร ต่างคนต่างทำงาน จริงค่ะอย่าไปดราม่าเลยมันไม่มีใครเกาะใครหรอกเขาก็ช่วยกันทำงาน น้องก็ไลฟ์น้องก็ไปคอนเสิร์ตกับแพรทุกที่ น้องก็ต้องมีค่าตัว ถามว่าน้องมาอยู่ซื่อๆบ่ขอเงินบ่เฮ็ดงานเฮ็ดการนั่นเขาเอิ่นเกาะพี่น้อง แต่มันไม่ใช่ค่ะ เขาช่วยกันทำงาน จริงค่ะแล้วอนาคตข้างหน้าเขาก็ต้องมาเป็นคนในครอบครัว เขาขอกันแต่งงานแล้วเขาจะแต่งงานแล้วค่ะ แยกย้ายกันไปเติบโตค่ะทุกคนมีทางชีวิตของตัวเองชีวิตใหม่ ทุกเรื่องดราม่าหมด ขนาดบอสเอเองก็ โดนเอาไปแขวนแต่บอสเอไม่ได้สนใจหรอกค่ะไม่ได้แคร์เพราะว่า เราไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาพูดแต่บางทีมันก็มีคนที่เข้าใจเราผิดๆเหมือนกันแต่เราก็ไม่อยากอธิบายเพราะว่า ต่อให้พี่อธิบายกับเปลืองน้ำลายจริงๆคนพวกนี้อธิบายยังไงเขาก็ไม่เข้าใจหรอกเขาไม่มีทางเข้าใจเพราะเขาไม่ได้ชอบเรา
Have they finished something like this?
Yes, finish.
Even this one?
Yes. Oh. Thank you. เดี๋ยวบอสเอสิไปละเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเขานัดสิบโมงแล้วกินว่าละอิ่มอยู่ค่าตะฝอย เนาะพี่น้องเนาะเข้าใจตรงกันเนาะค่ะเนาะ บอกทุกประเด็นเพราะว่ามันเกี่ยวกับเราเราก็เลยต้องมาพูด หลายๆคนว่าเป็นใครทำไมมาพูดแทนแพรวพราว บอสน้องแพรวพราวก็คือน้องบอสเอบอสเอพาเขามา on tour คอนเสิร์ต เราทำงานด้วยกันทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเอาเราไปพูดเอาเราไปดราม่าเราเสียหายค่ะ พี่ไก่เขาก็เสียหายนะคะเอาเขาไปแขวนเอาเขาไปด่าซึ่งจริงๆเขาไม่ได้ทำอะไรผิด เขาแค่ support แพรวพราวเขาก็ผิด ทั้งที่ไม่มีใครรู้จักเขาดีพอแต่เอาเขาไปเขียนเม้นด่าเขาอะไรสารพัดเพื่ออะไรนะคะ งานงานเนี้ยที่เรา ทำกันด้วยกันการ on tour ครั้งนี้ทุกคนตั้งใจและ สู้จนกว่าจะมีงานที่จะไป on tour ด้วยกันแต่ว่าบางคนก็ไม่เข้าใจนะว่าเอออะไรกันมากมายนักหนา จริงๆนะวันนี้ไม่ได้มาอธิบายให้คนอื่นที่ไม่เข้าใจฟังนะคะวัดเอมาอธิบายความจริงที่มันเกิดขึ้นไล่ไทม์ไลน์ให้เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นหนึ่งสองสามสี่บางคนบ้านรักอ่าแพรวซันก็อาจจะไม่เข้าใจบอสเอว่าบอสเอ ไม่ชอบแพรวพี่ไก่ไม่ชอบแพรวไม่ใช่นะคะไม่ใช่เราไม่ชอบทุกอย่างมันมีเหตุผลมันมาแบบนี้นะคะทุกคนเข้าใจเราไม่ใช่ไม่ชอบน้องเราเพิ่งรู้จักน้อง ด้วยซ้ำกับกันเพราะว่าซันเข้ามาในชีวิตแพรวแพรวเรารู้จักดีแต่ซันเข้ามาในชีวิตแพรวหลังจากที่เรา อ่าไป on tour ยุโรปด้วยกันครั้งที่แล้วแล้วรอบนี้แพรซันเข้ามาบอสเอก็ยังไม่ได้รู้จักน้องในฐานะส่วนตัวดีเลย นะคะแต่เรา welcome เรายินดีต้อนรับพอรู้ว่าน้องไปพี่ไก่ก็หาบ้านหาที่พักให้ดูแลอย่างดีวางแผนช่วงที่ไปอังกฤษอ่ะโอเคคนนั้นพาไปเที่ยวคนนี้พาไปเที่ยวนะอะไรเงี้ยคือเราก็ welcome แล้วเราก็ทำดีทุกอย่างนะคะแต่อย่างสุดท้ายเราก็โดนดราม่าอีกอยู่ดีนะคะ เราก็พูดในมุมมองของเรา ลูกเขาเก็บแล้วลูกเพราะว่าหนูกินเขานึกว่าหนูอิ่มแล้วค่ะลูก แต่เราจะต้องไปแล้วเพราะว่าสิบโมงแล้วลูกเขาเขานัดกันแล้วค่ะ อ่ะเดี๋ยวแม่ห่อให้นะถ้างั้นนะเดี๋ยวรอพ่อมาเดี๋ยวแม่ห่อให้พ่อไปเอาผลไม้อยู่ป่ะ ใช่ค่ะอย่าไปจมปักอยู่กับอดีตค่ะอดีตก็คืออดีต นะคะเติบโตแยกย้ายกันไปเติบโตนะคะ เราเชื่อว่าถ้าคนเป็นพ่อเป็นแม่ถ้ารัก ลูกจริงนะคะ ต้องหวังดีกับแม่ของลูกด้วยต่อให้เลิกกันไปแล้วเพราะว่าคุณอย่าลืมว่า ลูกเราอ่ะมันไปเห็นเดี๋ยวนี้เขาโตมาเขาสามารถเห็นทุกอย่างในโซเชียลเขาก็ไม่ชอบกับการที่คนมาด่าแม่เขา ถูกไหมคะ เขาก็รักแม่เขาเหมือนกัน วันหนึ่งน้องโตเกียวนาริตะโตขึ้นมาเขาเห็นสังคมโซเชียล